เพราะฉะนั้นวันนี้บุก็จะเอาห้องพี่ชี่ให้เละเลย เอาเลยจัดไปสวยแบบนั้นแหละ
ทุกคน วันนี้คือวันแห่งการแก้แค้น หลังจากที่ฉันโดนสุรชัยถล่มห้องไปเมื่อครั้งที่แล้ว ฉันจะไม่อยู่เฉยอีกต่อไป วันนี้ฉันจะไปบุกตู้เสื้อผ้าไอ้โบน้อยแน่บังอาจมากที่มาทำห้องฉันแบบนั้นแกโดนฉันแน่ไอ้โบไหนดูซิในตู้เสื้อผ้าไอ้บุมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยอุ๊ยอะไรเนี่ย ชุดเดรสสายเดี่ยวหวานเจี๊ยบนี่มันอะไรอะไอ้บุใส่ของแบบนี้ด้วยหรอ <laughs> ไอ้บุแกโดนฉันแน่ bye bye ภาพลักษณ์สายลับสุดเท่ของแกได้เลย หรือว่าจริงๆแล้วไอ้ปู่จะเป็นสาวน้อยมากกว่าที่เราคิดงั้นเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ย แล้วนี่อะไรอีกอะผ้าคาดผมไหมพรมสุดน่ารักคาวาอี้เต็มตู้ไปหมดเลยอะคนอย่างปู่นี่น่าจะใส่ของแบบนี้อะเหลือจะเชื่อ โอ๊ะเอ๊ะแล้วนี่กล่องอะไรอะห่อสมิธชิดเชียวเลยอะดูว่าต้องเป็นของสำคัญมากแน่ๆงั้นเปิดกันเลยดีกว่าไหมเธอ เปิดดีกว่า เปิดดีกว่า มันซ่อนอะไรเอาไว้ นี่แน่ อะ เออ ทุกคน ถ้าเธอยังอยากจำบุแบบเท่ๆอยู่แล้วก็ ลืมภาพนี้ไปสักเถอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจำให้เองอะ <laughs> เอาละเอาละเอาละไหนทีนี้เรามาดูของกินในตู้เย็นไอ้บุกันบ้างดีกว่าทุกคน ฉันจะกินของมันให้หมดตู้เย็นไปเลยพอไอ้บุกลับมามันก็จะหิว เปิดตู้เย็นมันก็จะไม่มีอะไรกินยังไงล่ะ ฮะไหนดูซิไหนดูซิตู้เย็นของแกมีอะไรบ้างอะโอ้อุ้ยนี่มันเค้กนี่นา กำลังอยากกินเค้กอยู่พอดีเลยอะเอ๊ะ ทำไมเค้กก้อนนี้ถึงมีชื่อฉันเขียนอยู่อะหรือว่า ไอ้บูจะแอบมาซื้อไถ่โทษฉันหรือเปล่าวะ บ้าไอ้บูแล้วก็ เอ๊ะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแผนก็ได้นี่หว่า หน่อย คิดว่าฉันเห็นชื่อตัวเองอยู่บนเค้กแล้วจะไม่กล้ากินเค้กของแกหรือไงไอ้ปุแกคิดผิดแล้ว ฉันจะกินให้หมดเลยอ่ะเงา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 โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยชะมัดเลยอ่ะอู้ หูหวานมาก หวานนัวสุดๆ กลมกล่อม so delicious ฮ่า
A few moments later.
โอ้โอ้ยโอ้ยปวดท้อง ทำไมปวดท้องขนาดนี้เนี่ย อะไรเนี่ยเข้าห้องน้ำเป็นรอบที่สิบแล้วนะหลังจากกินเค้กก้อนนั้นน่ะ ไอ้ปู่หรือว่าแกจะ ทำอะไรกับเค้กก้อนนั้นหรือเปล่า โอ๊ย